สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ สวัสดีนักเรียนโรงเรียนสังขะทุกคนแล้วก็ หลายๆโรงเรียนนะครับ <laughs> ที่เข้ามาศึกษาแล้วก็มาเจอเรื่องนี้นะครับ ในเรื่องของไฟฟ้ากระแสนะครับแม่เหล็กไฟฟ้าอันนี้เป็นในเรื่องของความต้านทานนะครับ ข้อที่ สี่สิบเก้า นะครับในชีตเอกสารประกอบการเรียนของคุณครูปกรณ์นะครับ โอเคครับข้อที่ สี่สิบเก้า นี้เป็นการต่อแบบ ผสมนะครับ ข้อนี้ถามว่าจากรูปครับรูปก็คือรูปนี้นะครับ จงหาความต้านทานระหว่าง A กับ B ว่ามีค่าเป็นเท่าไหร่ ก็คือระหว่างจุดนี้ครับจุดนี้กับจุดนี้จะมีค่าเป็นเท่าไหร่ เส้นข้างบนครับไล่มาตัวแรกตัวแรกคือหนึ่งโอห์มถัดจากนั้น มีจุด C ที่ทะลุผ่านลงมาด้านล่างแต่เรายังไม่ถึงเรายังไม่ไปคิดถึงตรงนั้นครับมันก็จะมาด้านนี้อีกมีหนึ่งโอห์มสองโอห์มหนึ่งโอห์ม มาถึงตรงนี้ปุ๊บสามโอห์มนะครับทำอย่างไรถ้าในกรณีที่เป็นแบบนี้นะครับถ้าเรามองเห็นมันก็จะมีทั้งขนานเห็นไหมครับตัวนี้คือขนานกัน ตัวนี้คือขนานกันสองตัวนี้ตัวนี้คือขนานกันอ่ะวุ่นวายทำยังไงดีนะครับ ข้อนี้นะครับเราจะต้องพิจารณาเป็นส่วนสองส่วนด้วยกันนะครับอันดับแรก ให้เรามาสังเกตวงจรตรงนี้ก่อนนะครับนี่วงจรแค่ส่วนนี้ครับ เอาแค่ส่วนนี้นะครับถ้าเกิดว่าแค่ส่วนนี้พอเราวาดออกมาก็จะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้คือหนึ่งครับ ตัวนี้คือสองครับ ตัวนี้คือหนึ่งครับ อ่าเราก็จะเห็นว่าเส้นนี้นะครับจากจุดนี้ถึงจุดนี้เป็นการต่อแบบไหนครับสามตัวหนึ่งโอห์มสองโอห์มและก็หนึ่งโอห์ม อันนี้เป็นการต่อแบบเส้นเดียวกันครับ อันนี้เป็นการต่อแบบ อนุกรมนะครับอนุกรมการต่อแบบอนุกรมนะครับนั่นหมายความว่า ถ้าเป็นแบบนี้มีตัวต้านตัวต้านทานสามตัวนะครับ R รวมนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ ตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับสี่โอห์มถูกไหมครับแสดงว่าส่วนนี้นะครับที่เราวงไว้มีค่าเท่ากับสี่โอห์มนะครับ วงจรนี้ก็จะเกิดการยุบไปใหม่ครับ ยุบไปใหม่เป็นแบบไหนล่ะ นะครับก็จะเป็นวงจรอีกตัวนี้นะครับ อาจจะสั่นนิดนึงครับขออภัยครับ วงจรนะครับก็จะขึ้นมาปุ๊บขึ้นมาแบบนี้ครับ ก็จะมาต่อกับตัวนี้ครับตัวนี้ที่ที่ที่เกิดการ เดี๋ยววาดขึ้นมาให้ครบก่อนนะครับตรงนี้คือสามโอห์มครับ ข้างบนคือหนึ่งโอห์มนะครับสี่โอห์มนี้ยังคงอยู่นะครับสี่โอห์มเป็นตัวนี้ครับ ถัดจากนั้นครับวงจรใหม่ที่มันเกิดขึ้นก็คือสามตัวนี้ สามตัวนี้นะครับนี่ผ่านมา อันนี้คือตัวใหม่ที่มันเกิดขึ้นนะครับ มีค่าเท่ากับสี่โอห์มตัวนี้ก็มีค่าเท่ากับสี่โอห์ม โอเคไหมครับ แล้วตัวเดิมตัวนี้คือสี่โอห์ม นะครับเราจะเอาสองตัวนี้มาขนานกันก่อนเห็นไหมครับสี่กับสี่นะครับถ้าในกรณีที่เป็นการต่อแบบขนานกันถ้ามันเหมือนกันมันจะลดลงครึ่งหนึ่งสี่กับสี่ก็จะเหลือสอง โอเคไหมครับ ตัวนี้ครับ ถ้าเราคิดนะครับถ้าเราคิดในรูปแบบของส่วนนี้ก่อนนะครับอันนี้เป็นการต่อแบบอนุกรมนะครับ หนึ่งส่วน R รวม จะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสี่บวกด้วยหนึ่งส่วนสี่นะครับก็จะมีค่าเท่ากับสองส่วนด้วยสี่ถูกไหมครับ ถัดจากนั้นเป็นยังไงครับ หนึ่งส่วน R รวม มีค่าเท่ากับสองส่วนสี่จับพลิกสมการขึ้นมาเลยครับก็จะเป็น R รวม มีค่าเท่ากับสี่ส่วนสองซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับสองโอห์ม ประมาณนี้ครับ ก็จะมีค่าเท่ากับสอง นะครับฉะนั้นแล้ววงจรนี้วงจรนี้ที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยก็จะเกิดการยุบรวมกันไปใหม่ครับก็จะเป็นอีกหนึ่งวงจรขึ้นมานะครับ วงจรใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับก็จะเป็นวงจรนี้ หนึ่งก็ยังคงมาเป็นตัวเดิมอยู่นะครับตัวนี้ หนึ่งเนี่ยตัวนี้ เอาใหม่เอาใหม่วาดให้มันเห็นอยู่หน้าเดียวมันจะได้เข้าใจง่ายนะครับ วงจรใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับมาแล้วนะครับ หนึ่งโอห์ม นะครับ มาปุ๊บตัวนี้นะครับเกิดจากตัวนี้สองตัวรวมกันมาเป็นตัวนี้ ก็จะมีค่ากับสองนะครับสี่กับสี่ก็จะเหลือสองด้านล่างสุดสามก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสามโอห์ม นะครับเราก็จะเห็นว่าพอมาถึงจุดนี้ปุ๊บ จุดนี้ก็ยังคงเป็น A กับ B เหมือนเดิมนะครับนี่ครับ จุด A ก็คือจุดนี้ จุด B ก็คือจุดนี้ เห็นไหมครับเหมือนเดิม หนึ่งโอห์มหนึ่งโอห์มสามโอห์มสามโอห์มนะครับแล้วก็ สิ่งที่มันเกิดขึ้นมาใหม่ก็คือเลขสองเลขสองก็เกิดจากส่วนนี้ครับนี่ ส่วนนี้เลย นี่ครับ ส่วนนี้ทั้งหมดนี่ มารวมกันก็จะเป็นสองโอห์มเหมือนกับที่ได้อธิบายให้ดูก่อนหน้านี้ ลองย้อนกลับไปดูได้นะครับ สามตัวนี้ เกิดรวมตัวกันเป็นสี่ครับมันเป็นการต่อแบบอนุกรมหนึ่งบวกสองได้สาม สามบวก หนึ่งได้สี่ก็จะเป็นตัวนี้นะครับถัดจากนั้นสามตัวนี้ก็จะเกิดการมาขนานกันกับสี่ตัวนี้นี่ครับก็คือเลขตัวนี้ตัวเดิมของมันคือสี่ครับ ก็มาขนานกันนะครับสี่กับสี่ขนานกันก็จะได้ที่ทำให้ดูครับก็จะเป็นสองนะครับฉะนั้นแล้วในส่วนนี้ที่เราเห็นนะครับก็คือส่วนนี้ ยุบรวมกันมาเป็นสองโอห์มนะครับแล้วเราก็จะมองเห็นว่าเส้นนี้เป็นการต่อแบบอนุกรมนะครับอนุกรมก็คือเอามาบวกกันนะครับหนึ่งบวกสองบวกด้วย สามก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับมีค่าเท่ากับหกโอห์ม นะครับ R รวม มีค่าเท่ากับหกโอห์มโอเคนะครับ ก็จะเป็นกับประมาณนี้ ถ้าไม่เข้าใจก็ลองย้อนกลับไปดูใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราดูข้อต่อไปกัน